สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับ BamBam GOT เซเว่น นะคะในวันที่ สาม เมษายน คุณ Stephen Curry นักบาสเกตบอลชื่อดังจากทีม Golden State Warriors ที่แบมแบมรับหน้าที่เป็น Global Ambassador อยู่นั้น ได้พูดถึงแบมแบมผ่านการให้สัมภาษณ์ เอ็ม ซี เขาถามคุณ Stephen Curry ว่าแบมแบมจะขึ้นแสดงโชว์ในช่วงพักครึ่งของเกมการแข่งขันนัดสำคัญระหว่างทีม Golden State Warriors กับทีม แอล เอ Lakers เป็นข่าวใหญ่มากเพราะแบมแบมจะเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้ทำการแสดงช่วงพักครึ่งใน เอ็น บี เอ คุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณเคอรี่เขาก็บอกว่าผมอยากเห็นที่สุดเลย แล้วก็อยากเห็นแอนดรูวิกกินเป็นนักร้อง backup สักหนึ่งเพลงให้กับแบมแบม คุณ Stephen Curry เขาแซวคุณแอนดรูนะคะ เพราะว่าแบมแบมมีส่วนช่วยให้คุณแอนดรูวิกกินติดหนึ่งในตัวจริงของ เอ็น บี เอ All Star เป็นครั้งแรก ต่อมา เอ็ม ซี เลยบอกกับคุณ Stephen Curry ว่าคุณเองก็ทำได้นะ เป็นนักร้อง backup คุณ Stephen Curry เขาก็เลยบอกว่า แต่ผมอยากเห็นแอนดรูบนเวทีมากกว่า อย่างน้อยเป็นสิ่งที่เขาทำได้ทำเพื่อ All Star เอ็ม ซี ถามต่อคุณมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆเคป๊อปที่จะมาชมเกมนี้ไหม ซึ่งแน่ใจว่าพวกเขาก็เป็นแฟนคลับของ Warrior ด้วยแน่นอน คุณ Stephen Curry ก็บอกว่าขอให้สนุกเหมือนอย่างที่ทุกๆคนสนุกกันนะครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่คุณ Stephen Curry พูดถึงแบมแบมนะคะ โดยแบมแบมมีกำหนดขึ้นแสดงโชว์ในช่วงพักครึ่งของเกมการแข่งขันนัดสำคัญระหว่าง Golden State Warriors กับทีม แอล เอ Lakers ที่ Chase Center ในวันที่ เจ็ด เมษายนตามเวลาอเมริกา หรือว่าในวันที่ แปด เมษายน เวลา เก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ทุกคนก็สามารถรอให้กำลังใจแบมแบมกันได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ